ดีจ้าเดี๋ยวค่ะพี่น้องป้องไป มาทักทายกันอีกสำหรับวันนี้ ไปพ้อกันคราวเดียวเนาะมื้อเช้านี้แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปก็ไปเฮ็ดคลิปน้อยหนึ่งอยู่วัดมันบ่สะดวกสิเฮ็ดดอกพี่น้องบ่มีหยังสิเฮ็ดดอก มันเป็นงานแบบนั้นเนาะ มันเป็นงานแบบนั้นคนหลาย ก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อย เผาเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นเช้าก็รอเก็บดูกอย่างเดียว อันนี้ผมก็เลยอ่ะ อ่านคอมเมนต์โน่นนี่นั่น ในคลิปที่เราลงไปเมื่อเช้านี้ เอ๊ะบนต้มไข่อยู่พี่น้องต้มไข่สิมาประคบ เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องได้ครบวันละ2 ถึง 3 รอบมื้อนี้ว่าก็ได้ครบทีเดียวแต่มื้อเช้านี้ ประคบร้อนอ่ะ ประคบร้อนอ่ะทุกคน เห็นบอมันซ้ำ เนี่ยมันซ้ำเลือดเขาเรียกว่าช้ำเลือดเนาะ เห็นปะเท้าเบิ้งสิมันด้วย ก็มีเม้นต์หนึ่งว่า ยายดูเหมือนว่ามันจะเบี้ยวนะ ถ้าไปหาหมอให้หมอดูให้ ยายเหมือนว่ามันจะเบี้ยวนะเพิ่งจะมีคอมเมนต์เดียวนะคะเพิ่งจะมีคอมเมนต์เดียวแสดงความคิดเห็นว่า ยายดูเหมือนว่ามันเบี้ยวนะ ถ้าไปหาหมอให้หมอดูให้ ต้องดูแน่นอนนั่นแหละนะคะ แต่ว่าตามที่เราดูอยู่มันก็โอเคนะ มันก็ปกติ เพราะว่า เขาจะเอาตัว เนี่ย ตัวสั้นหลังดังเขาเป็นเกณฑ์ยิงขึ้นไปใช่ไหม เขาจะยิงขึ้นไป ถ้ามันเบี้ยว บ่รู้คือกันอ่ะ เขาเอาตัวใดเป็นเกณฑ์ คนที่ว่าบอกว่าเบี้ยวเอาอะไรวัดเป็นเกณฑ์ว่ามันเบี้ยวเบิ้งแบบใด <laughs> ที่เบิ่งก็บ่รู้กันมันต้องมีทิฏฐิล่ะนะทุกคนใช่ไหม คน100 คนเนี่ยจะให้ลงความเห็นเหมือนกันไปหมดคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคน มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปในความคิดของเขานะคะตรงนี้พี่น้องซ้ำหลายตรงเนี้ยซ้ำเยอะเลยอ่ะเห็นบ่ ซ้ำเฮี้ยงเลยอ่ะ หมู่บ้านยังบ่ปานนีเด้หมู่บ้านบ่ปานนี ตรงนี้กับเห็นบ่ ซ้ำเหมือนคนเป็นฝ้า ซ้ำคือคนเป็นฝ้า ซ้ำเหมือนคนเป็นฝ้าเนี่ยบนบ่ได้ทาแป้งทาครีมนะคะทุกคน บ่ได้ทาแป้งทาครีมอย่างเลยนี่บนทาแต่นี่น้อยเดียว แล้วก็เอานั่นมาทาตานิดนึงนะคะมันดูแบบมีสีสันนิดนึง เห็นบ่ซ้ำมากเลยตรงนี้ลงมานี่ จากตรงนี้นะจากตรงเอ็นตาเบ้าตาตรงนี้ลงมานี่ ได้ดูว่ามันเหมือนว่ามันจะเบี้ยวนะพะนะ เบี้ยววันใดล่ะฮะ มันเบี้ยววันใดล่ะเดี๋ยวไปหาหมอ เดี๋ยวไปหาหมอตัดแผลนี่ก็รู้ดอกว่ามันเบี้ยวบ่เบี้ยว ว่ามันเบี้ยวบ่เบี้ยวแต่ว่าเฮาเบิ่งมันก็ปกตินั่นแหละแต่ว่าที่ยายบนมาเว้านะเพราะว่ายายบนจับดูแล้วตรงนี้อ่ะมันแข็ง แล้วมันเหมือนเป็นข้อต่อมันเป็นข้อต่อ อย่างอื่นไม่มีอะไรผิดปกตินะคะเหมือน มันก็โอเคเนี่ยที่ยายบนมาเว้าเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนตรงนั้นมันดุ้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ตรงอ่ะที่ว่าสุดอ่ะสุดของอ่ะสุดของปลายอ่ะ ปลายซิลิโคนเนาะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะชามันก็จะมึนๆชาๆแต่มื้อนี้รู้สึกว่าโอเค บ่ชาหลายบ่เจ็บหลายปานใดแต่ว่าไอ้ส้นไหมนี่พี่น้องเอ้ยสางลางอยู่นี่จับแห้งก็บ่ได้ จับแห้งก็บ่ได้ แต่มันก็ปวดอยู่แหละถามว่าปวดไหมมันก็ปวดตุบๆแน่อยู่เนาะ ยายดูเหมือนว่ามันจะเบี้ยวนะ มีหนึ่งความคิดเห็นแล้ว หมู่เจ้าว่ามันเบี้ยวบ่ที่บนก็คือว่ามันบ่เบี้ยว เพียงแต่มันช้ำเนี่ยมันช้ำตรงเนี้ยทุกคน ไหน ก็กล้องเนาะล่ะก็เฮาเบิ่งเนาะล่ะก็จักสิวางไดอะสร้างมันเจาะมันสิเป็นจังไดก็ได้ สุดแท้แต่หมอนั่นล่ะ สุดแท้แต่หมอนั่นล่ะเพราะมันยังบ่ทันได้เข้า ยังบ่เข้ารูปเข้ารอยมันยังบ่รัดแกนมันยังบ่รู้ดอกว่า มันจะเป๊ะมันจะไม่เป๊ะอะไรยังไงใช่ไหมทุกคน หน้ายายบนก็เหมือนจะตรงนี้จะวูบลงแล้วนะนี่เริ่มตอบลงแล้วเด้ เริ่มจะตอบลงแล้วเพราะว่า มันเริ่มยุบไงพอเริ่มยุบตรงนี้ก็เป็นห้อยอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ห้อยซ้ำเยอะมันก็จะเห็นรอยช้ำเยอะขึ้นนะคะทุกคน ยายดูว่าเหมือนมันจะเบี้ยวนะสัน อะ เบี้ยวว่าเบี้ยวเดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวเขาก็วัดอีกละประเมินอีกละ ว่ามันเบี้ยวบ่เบี้ยว กะ เอาฟิกออกนะเอาฟิกออกได้2 วัน ผู้ใดเห็นกะท่วงเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะสวยนะนู่นนี่นั่น กับท่านมีผู้ใดว่าโอ้มันเบี้ยวตัวมันเป็นจังซั่นติยังนะคะยังไม่มีคนทักอย่างนั้นมีแต่ว่า สวยว่าแปลกไปอ่ะหน้าตาเปลี่ยนไปเลยโน่นนี่นั่นนะ ก็มีแต่ประมาณนั้นมื้อนี้ก็ไปในทรงนี้ลักษณะนี้แหละทุกคน ยายบอกก็ไปในทรงนี้ลักษณะนี้แหละจักสิวางไดเนาะ ก็มันซ้ำมันดำมันหัวก็ได้ 7-8 มื้อ ได้เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่19ใช่ไหมได้8 วัน8มื้อนี้11 12 13 14 15 16 17 18 19ถ้านับจากวันที่ทำมาเลยก็คือ9 วัน 9 วันนี้ถ้านับจากหลังจากวันที่ทำมาก็ได้8 วัน นะคะทุกคนได้8 วัน โอ้เดี๋ยวยกไปเอานั่นก็เดี๋ยวใครก่อนทุกคน เราประคบได้เยอะเท่าไหร่ได้บ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีแต่คนมันสิได้บ่แบบว่า มันจะได้หายช้ำหายดำนะแม่ได้เร็วได้เยอะ แต่ว่าถ้าเรามีเวลา ถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆก็2 ถึง 3 ครั้งก็ยังดีเนาะ เนี่ย ต้มไข่แล้วก็มาประคบด้านนี้บ่ปานใดดอกทุกคนด้านเนี่ยมันช้ำเยอะ ด้านนี้ช้ำเยอะ ต้องอดทนอยากสวยก็ต้องอดทนเขาว่าพ่อใหญ่ยูเคน่ะก็ เที่ยวโทรมา เอาอยู่ในงานมันก็เที่ยวโทรเที่ยวทัก พอดีมาหอดบ้านก็เลยว่าฉันหอดบ้านแล้ว ว่าฉันอยู่ในงานอยู่เดี๋ยวฉันเสร็จธุระแล้วจังคุยกัน วันนี้พอดี เราทักมาแล้วว่าหวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะงานชายยังก่องานศพ ญาติของคุณว่าซั่น ยายบลก็เลยทักต่อไปฉันมาถึงบ้านแล้วว่าซั่น พอทักไปบางซั่นเราก็โทรมา โทรมาแล้วก็เลยว่าเราก็เลยถามว่า you ปวดบ่ you เจ็บบ่จมูกของ you ว่าซั่นก็เลยว่า ก็เจ็บอยู่แต่ก็บ่เยอะ ฉันโอเคอยู่ แล้วว่าyou look beautiful เพิ่นว่า you ดูสวยเพิ่นว่า you ดูสวย ยายบลถามว่า you โอเคกับจมูกไหมฉันบ่ ว่าก็สวยนะสวยขึ้นอีกเพิ่นว่า ย่องดีดีย่องเฮาดีคัก <laughs> ย่องเฮาดีคัก เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า พรุ่งนี้ฉันต้องสตาร์ทงานแต่เช้า เฮ็ดงานจาก6 โมงเช้าฮอด10 โมงเช้า แล้วฉันก็จะกลับบ้าน กลับบ้านก็จะไป เอากุญแจได้กุญแจใหม่เขาให้กุญแจใหม่เข้าบ้าน หลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์ฉันก็จะ ทำการ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเพิ่นว่า เสาร์อาทิตย์บ่ได้เฮ็ดงาน มื้ออื่นนี่เฮ็ดเลิกเร็วเพิ่นว่ามื้ออื่นเลิกเร็ว ดูว่ามันเหมือนมันเบี้ยวนะยายว่าซั่น บ่รู้เด้อเบี้ยวบ่อนใดแต่ว่ายายบลก็ว่ามัน ปกติอยู่ เพิ่งจะมีหนึ่งคอมเมนต์นะคะเป็นว่าหยัง เม่นได้แสดงความคิดเห็นได้นะคะ แสดงความคิดเห็นได้ไม่เป็นไรแต่ไปตัดไหมกับหมอเขาก็จะดูอีกทีว่าอันไหนมันโอเคไหมมัน ผิดปกติไหม มันเบี้ยวมัน อีหยังอีหยังบอใช่ไหม เขาก็จะดูให้อีกทีนึง เนี่ยมันบวมมันซ้ำเนี่ยมันยุบลงแล้วมันซ้ำข้างนี้บ่ซ้ำเด้ทุกคนข้างนี้บ่ซ้ำแห้งเลยเนี่ย เห็นบ่ มันเบี้ยวบ่พี่น้องว่า <laughs> หมู่เจ้าก็เบิ่งก็สิบ่เห็นคักคือยายบนดอกยายบนเฮ็ดเองยายบนเฮ็ดเองยายบนเบิ่งเองมันก็เห็นเองนั่นล่ะ ถ้ามันผิดปกติยายบนก็สิเว้าสู่ฟัง ก็เหมือนที่ว่าตรงเนี้ยตรงแอนตรงเนี้ย มันเป็นข้อต่อมันเป็นข้อต่อของซิลิโคนอ่ะยายบนก็ว่า ยายบนเห็นมันผิดปกติยายบนก็ถามเพื่อนๆล่ะว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมมันผิดปกติหรือเปล่าหลายคนก็ว่ามันก็เป็นจั่งซั้นล่ะยายมันยังบ่เข้ารูปเข้ารอยมันยังบ่รัดแกน เดี๋ยวมันรัดแกนมันก็สิบ่เห็นดอกมันก็สิ balance กันว่าซั่นบ่รู้แล้วเนาะบ่เคยเฮ็ดแหม ยายบนบ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็เลยต้องถามมันล่ะ พอดีไปคนหลายๆเนาะ คนหลายๆก็เลยแบบว่าผู้นั้นเห็นผู้นี้เห็นเขาก็ถาม ถามก็ได้บอกสู่กันฟังทุกคน ผู้นั้นก็ว่าเปลี่ยนไปผู้นี้ก็ว่าโอเคงามงามเพิ่นว่า หน้าตาเปลี่ยนเลยว่า ถ้ามันเบี้ยวเขาก็ต้อง จัดใหม่แหละทุกคน แต่ว่ายายบนว่ามันบ่ได้เบี้ยวนะปกติอยู่ ปกติอยู่นะ อันนี้ยายบนแบบให้ดูแบบจะ ประชิดกล้องแล้วนะเนี่ยประชิดหน้าจอแล้วนะเนี่ยทุกคน ประชิดหน้าจอแล้วนะเบี้ยวบ่มาจอว่า หรือตาเพิ่นเอียง <laughs> หรือตาเพิ่นเข หรือตาคนที่เพิ่นบอกว่าจมูกยายบนเบี้ยว เพิ่นตาเขบ่หรือจังใด ว่าเหมือนว่ามันเบี้ยวนะยายไปหาหมอให้หมอดูให้ว่าซั่น ไปมันก็ไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าก็สิเสียค่ารถค่าลามันบ่แม่นใกล้ๆเด้อคลินิกอะ จังหวัดพุ่นเด้อ เติมน้ำมันไปเป็นพันพุ่นเด้อ <laughs> จังหวัดบุรีรัมย์พุ่นเด้อ ก็สิไปมือหมอนัดพุ่นล่ะ ไปมื้อหมอนัดพุ่นละ ก็ถ่ายรูปส่งให้เขาเบิ่งถ่ายวิดีโอส่งให้เขาเบิ่งอยู่เด้ล่ะ การประเมินก็ได้ก็คือเขาก็คือบอกว่ามันผิดปกติมันหันมันนี่ มันเบี้ยวเด้อมันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเขามาแก้ด่วนเขาก็บ่เห็นว่าจั่งใดนะ เขาก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันยังไม่เข้าที่ก็ว่า ก็ตามนั้นล่ะ ทุกคน ถ้าเบื้องข้างๆเนี่ยถ้าดูลายข้างนะมันจะขึ้นสันมากเลยได้ทุกคน มันจะขึ้นแบบโด่งโด่งโด่งคักอยู่ โด่งคักอยู่จักหน่อยมันจะบน จอยมานี่นาตอบตอนอย่างเสียนตะสันดังตรงมุงจังเลยเนาะโอ้ หมอก็ยังว่าเอาแค่นี้แหละเนาะพี่บูบนเนาะเพิ่นว่า เดี๋ยวเราแก่แล้วมันก็จะ หนังจมูกเราก็จะบาง มันก็จะขึ้นสันโพด บางคนก็ว่าไปเฮ็ดมาแล้ว พอเฒ่ามาแล้วแก้มตอบเราเห็นแต่หนังเห็นแต่ดังตรงมงบ่งามแม่ยายเพิ่นว่า ก็ไปถอดออกมันบ่เป็นธรรมชาติเพิ่นว่าทำให้หน้าดุเพิ่นว่า ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วนะ ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วนะเพิ่น เม่นมาเพิ่นว่า ไปทำมาแล้ว พอเฒ่ามามันบ่เป็นธรรมชาติว่าซั่น สันจมูกมันขึ้นคักโพดหน้าเฮาตอบก็ไปเอาออกมันจั่งค่อยเป็นธรรมชาติว่าซั่นก็สิแม่นอยู่ล่ะเนาะ เฒ่ามาแล้วอิหยังก็บ่ดีดอกทุกคน ถ้าเป็นสาวบ่หาแต่เฮ็ดมันก็สวยเด้ บ่เฮ็ดมันก็สวยแต่เป็นสาวนะ เฒ่ามาบ่สวยก็ต้องแต่งตัว อันนี้หัวก็ได้ประกบสองเทื่อนี่นึงไหม ผู้ใดก็ว่าอยากให้ยายสมหวังอยากให้ยายมีคนรักที่จริงจังจริงใจเพิ่นว่า ก็เจ้าสิว่าจั่งใด บ่จริงใจก็หาไปเรื่อยๆนั่นล่ะ เบื่อเมื่อใดก็เศร้าเมื่อนั้นล่ะ เห็นบ่ทุกคนบ่ เด็กน้อยพากันไปไสเบิดเงียบซีรี อีหนึ่งนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในมุ้ง อยู่ในบ่อน บักน้อยๆหนึ่งถีบรถไปหาเล่น พ่อกับแม่เพิ่นไปตลาดนัดพะนะตลาดนัดเมืองยาง ครีมเด้ออย่าฝ่าวเด้อผู้ใดสั่งครีมครีมหมดนะคะตอนนี้เหลือ3ตลับสุดท้าย น้องทางชลบุรีว่าจะเอาครึ่งโหล ถ้ามันบ่พอบ่ต้องยังบ่ต้องส่งก็ได้พี่เพิ่นว่า ยังบ่ต้องส่งก็ได้เดี๋ยวรอเอาที่เดียวครึ่งโหลไปเลยนะขี้คร้านสั่งบ่อยว่าซั่น ก็เลยถามว่ามีใส่อยู่บ่ล่ะมีแน่อยู่ว่าซั่นสั่งเผื่อไว้อยู่ กว่าจะได้ของ ย้านของบ่มีใช้ ก็เลยว่าสั่งเผื่อไว้ มามื้อใดก็ยังส่งมาให้หนูก็ได้ ว่าซั่น ก็เลยโอเค แล้วสั่งไว้เทื่อละสี่ เทื่อละสามละ บัดนี้เที่ยวนี้ลาวว่าสิเอาครึ่งโหล พอดีครีมยายบลเหลืออยู่แค่สามตลับหนึ่งตอนนี้ ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งมานะคะ ครีมขมิ้นเฮอร์เบอร์ ครีมหน้าขาวตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้า หน้ามีปัญหา น้ำพริกน้ำพายก็มีคือเก่าหั่นละ สั่งมาได้นะคะทุกคน ใครอยากสั่งอะไรก็สั่งได้ ยายบลสิไปหาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรออก อาบน้ำอาบในบัดนี้พี่น้อง ฮ้อนซะเหลือเกิน บอกให้เขาซื้อปลาเผามาให้ กินปลาเผาแล้วมื้อแลง แต่สิไปตั้งบุญคุณนำเพิ่นบ่ ไปซุคืนซุคืนก็นอนดึกก็เมื่อยเมื่อย นอนบ่เต็มหลับเต็มอิ่มจักเทื่อ มาเว้าเรื่องพ่อใหญ่สู่ฟัง หลังจากที่ยายบลว่าลาวผิดปกติเนาะ ก็เว้าสู่กันฟังแล้วบัดนี้ โทรมาดูบัดนี้ โทรว่าตั้งแต่อันว่าง โทรว่าง ปึ้งป้อง ปิ๊งป้องมาตลอดบัดนี้ ยายบลก็เลยว่า คันอยู่อันรีบร้อน อยู่ก็บ่ต้องโทรก็ได้ เขาพักเบรก เขาพักเบรกให้กินกาแฟกินอันนั้นน่ะ ก็ฟ้าวติ๊งต้องหาเฮาโลด ลาวก็ได้ เพิ่นสิจัดการเรื่องบ้านใหม่เพิ่นให้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อย เพิ่นสิได้บุ๊กตั๋วเพิ่นว่า บุ๊กตั๋วไว้ สิมาเดือนกันยาตุลาเพิ่นว่า มาอีหลีนี่ก็ไคเนาะ ว่าซั่นดอก คนที่เขารอเบิ่งก็มี คนที่รอยินดีก็มี คนที่จะรอสมน้ำหน้าก็มีเนาะทุกคน โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ยายบลเอานี่ไปจุ่ม ไปต้มน้ำร้อนใหม่ก่อน มันเย็นแล้วนะคะ มื้อนี้ก็โอเค คิดฮอดถึงสุผู้สุคน ขอบบุญขอบคุณนะคะ เอาเบิ่งแล้วพิจารณาให้อีกแน่ว่ามันเบี้ยวหรือมันเป็นจั่งใด มันเบี้ยวคือเพิ่นว่าบ่ ทุกคน